โชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อย เห็นไหม
ไม่
ไอ้อะ
ของเล่นของเล่น
โชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย เอ โอ้นายแป้นมาก
ไม่เห็นเลย
เอาลิ้นออกมาทำไม
ที่งานเป็นไงสนุกดี
อ๋อดี
มันก็ลงตัว
เขากินไม่ได้หรอกเขาไม่มีฟันแต่ว่าเขาก็พยายามดูดแล้วบางทีเขาดูดแล้วเขามันหลุดเป็นชิ้นเข้าไปในปากเขา
จับได้ไหม
เขาก็สำลัก
อ๋อไม่เคย
ร้องไห้ เราก็ช่วยล้วงออกมา ไม่ใช่ว่าจะหยุดนะ
เหรอ
เอาอีก กินอยู่นั่นน่ะสองสามชิ้น คือจะบอกกินก็ไม่ใช่กินอ่ะเพราะว่ามันเหมือนมันแค่แบบเขาได้รับรสชาติ
อ่าอ่า
แต่เมื่อวานดูชอบมากเพราะว่าบางทีให้แตงให้บางอย่างไม่ชอบ เออแต่ให้ไก่เมื่อวานชอบ
DNA ของพ่อไปใกล้มาแล้ว
สนุกไหม
แต่ก็นี่เอาตัวอย่างดูมันไหลไปเรื่อยๆควรจะแบบคุยกับเขาแล้วเราก็เร็วว่าเขาฟังว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมา
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ้าวชมพู่หล่น
งดทีวี2 ปี
ใช่ใช่
ชมพู่หล่นเลย ลี่คะ
คุณพ่อคือครูคนแรกของลูกนะพ่อแม่นะ
อันนี้เอาอีกได้ไหม
ได้ค่ะเอาชิ้นใหม่
เอาชิ้นเล็กๆเดี๋ยวหัก
พ่อแม่ ทิ้งมาทีนี้ พ่อแม่คือครูคนแรกของลูก
นี่ โอ้โหชิ้นใหญ่ที่ไหน โอ้โหลิ ขอบคุณค่ายัง เอาเปล่า เอาไหม
ชมพู่ค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน ต้องทำนี้เอาพิมพ์ถือดิ นี่นะทำนี้ก่อนต้องทำนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่าอ่ะ
อ่า รับไปชมพู่
ทำ
ทำสีหน้าประหลาดมาก
ที่
มันไม่เหมือนเดิมนะลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันเหมือนเดิมมันเปรี้ยวเหรอ
จิ้มตาตัวเอง
เรียนรู้
เป็นเด็กตะกะ
เหรอ
อยากกินทุกอย่างที่เราอยากที่เรากิน เห็นเรากินอะไรก็แบบตาวาวเลย
แต่มันคงเป็นอย่างนี้กับเด็กทุกคนถูกไหม คล้ายๆเขาคงอยากรู้ว่ามันคืออะไร
อืม
วิธีการก็ใส่ปาก
แค่เผลอแป๊บนึงหาแบ่งไปเยอะละ
นั่นน่ะสิคะทำไมกินเร็วจังอันนี้
เรียนรู้ด้วยรสชาตินะเด็กมันคง สัมผัสรสชาติ
อร่อยค่ะ
สายตา
จืดอันนี้
อร่อยไหมคะมะลิ อร่อยไหม ให้อพิมชิมแล้วหูใจดีมากเลย
อืม โดโซะอารมณ์ดีเลยเนี่ย
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
อร่อยดีนะชาเขียวเนี่ย
ชาสมุนไพร
ชา
อร่อยไหมคะมะลิ ใส่ปากถูกแล้วเก่งจังเลย หมดไปครึ่งแผ่นแล้ว
อันนี้ฝึก
อันนี้ยังมาทำตัวรู้ทัน
ขอดูฟันหน่อยเร็ว
อืม
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมีน้ำตาด้วย
ไปเข้าห้องการเวลาไป
ทุบโต๊ะด้วยเหรอทุบโต๊ะเหรอ มีไก่ด้วยนะ เอาไก่มากิน อ่ะเดี๋ยวเอาไก่ให้กิน
พี่วันเติมน้ำชาเลย
อ๋อได้เลย แหมถ้ามีกล่องจะหยิบให้เลยเนี่ย
ไม่เอาเป็นไรขี้เกียจชงเนี่ย
ลิค่ะ มะลิ
มะลิมะลิ
มะลิค่ะ อันเน่เน่เน่ฮัลโหล ไอ้ยย
มะลิ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะสนุกเหรอคะ ทำอะไรคะไหนขอมือให้พิมพ์หน่อย
ฝึกการใช้กล่องเสียงอยู่ขณะนี้ นะมะลิฝึกการใช้กล่องเสียง
ดูเท้าซะก่อน ดึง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 
หาของกินเหรอ อยู่ใกล้ป้าพิมมาก
อ่ะ
ชอบกิน
ว่าไงคะ ว่าไงเมื่อกี้หนูนอนหลับฝันว่าอะไรบ้างเล่าให้อาพิมฟังหน่อยเล่าให้อาพิมฟังหน่อย หืม
อยากให้เขาคุยรู้เรื่องไวๆใช่ไหม แต่คุยกับพิมก็คงจะหมดโอกาสคุย
อะไรคะ <laughs> สนุกอะไร สนุกอะไร
คุยคุยคุยไม่ขี้โม้
นี่
ดี จะอยู่ใกล้ป้าพิมพ์มาก จะได้ขี้โม้มาก
โอ้ย ร้อนเกิน
ฝึกกล่องเสียงฝึกกล่องเสียงหลายเสียง การใช้เสียง
รอไก่ ไก่กำลังมา
กินแรงไปหน่อย
นี่ถ้าเราต้อง unlearn สิ่งที่เราเรียนย้อนกลับไปนี่โอ้โห ตำรากันขนาดไหนวะเนี่ย กว่าจะมาถึง
จะพูดแล้วใช่ไหม
ทำไมไก่ช้าจัง
อ่ะอ๋อเดี๋ยวมันนี่ไงนี่ ไก่ต้ม
เอามาได้ยินไหม
มะลิไก่ต้ม
เอามาเอามาได้ยินไหมเอามาเอามา
จะกินตอนนี้มันร้อนนะ
ทุบโต๊ะแล้วเนี่ย ทุบโต๊ะแล้วไก่มาเร็วๆหน่อย
มันร้อนอยู่นะลูก มันลวกปาก
คำพูดคำแรกนี่ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาขนาดไหนปีนึง
แล้วแต่ว่าเนี่ยประมาณ11 เดือนถึงปีหนึ่ง 11 เดือน
เหรอ
ดูเท้าสิกระเดี่ยวกระเดี่ยว
นะ แต่อย่างหลานเลนอ่ะยังไม่พูดเลย ปีหน่อยๆ เด็กผู้หญิงเหมือนกัน
ยากเหมือนกันนะการที่มันจะพูด ซินแท็ก ต้องก้าวข้าม วิวัฒนาการมากเลยนะจาก
เร็วแม่มาแล้ว
อแอกลายเป็นคำพูด
เออยู่นี่เอาไงแล้ว
เอาหน้าความใส่โต๊ะ
ไหนลองชิมก่อนดิ อืม อืม ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ตอนนี้ซิกแนลอะไรที่เขาทำได้แล้วบ้างเนี่ย
อะไรนะถูกค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะ
โอเคโอเค เดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ย